โอ้สวัสดีครับพวกผมที่คือรับสนนตอนนี้เล่นกลับมาครับ EP ที่ 9วันนี้ก็หายไปกันนานเลย ผมเพิ่งนี่ดาวน์โหลด Texture Pack มา ยังไม่รู้นะ ดาวน์โหลดไม่แค่ ลองมาเล่นดูภาพนี้สวยลองดู นี่น่าจะทานนะข้างบน จะเปาะ โคนั่นไง มันเป็นโคร วิคันแขน วันนี้คันมาวันนี้ฝนตก ตอนนี้ยังฝนตกอยู่เลยเนี่ย แป๊บนึงนะขอสักครู่หนึ่งอะ ทำไม frame rate ลดไปเยอะเลย ตอนนี้ทำไม frame rate ลดอีกอะ เจ้า โอ้บ้านหายบ้านหายเอาไปนี่ ไปขุดหาแร่ต่อเฮ้ยจำได้ ตรงนี้มีอะไรแล้วจะทำเหล็กใช่ไหมชิมี ที่เราถือคือ โอ้ใครปรับอันนี้เนี่ยโอ้โหใครปรับก็ไม่รู้ แป๊บนึงครับ ขอ สักครู่หนึ่งครับ มากับผมเช่นเคยครับ ตอนนี้เราก็ครับชุดเกาะอะไรเสร็จแล้วมาที่ขุดเหล็กมาแล้ว ลงไปเหมืองอันนี้ก็คือหมูนี่แหละ มองตั้งนานคิดว่าเนื้อซอมบี้ลองกินดูโอ้เนื้อหมู ติดทางก่อน ที่ขุดหินเอาไว้นี่ นี่ นี่อ๋อเนื้อซอมบี้นี่โอ้โห เอาทางนี้ ขุดเองก็ลืมจ้าเอมีอะไรไหม นี่ อย่ามีนะ ขอลองเท่านั้นแหละอย่ามี ที่นี่มีลาวาที่เสียงลาวา นะเลสโตนสวยชิบหาย แร่อะไรอยู่ตรงนู้น เราอย่าเพิ่งไป อุ้ยเสียวตกลาวา โอ้แร่เหล็ก แค่เปล่า นี่อะไร ปากกาเวลหุ้ย มาละกด โอ้เสียงประตูดังบ้านห้องคนอื่น ปิดน้ำเดี๋ยวเราต้องใช้ต่อ นี่ใครทำผมทำอีก โอ้ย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 ติดอะไรติดอะไร ทอง เราต้องการทอง ต้องการทองพอดีเลย โอ้โห ทองจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครจะบ้าเหรอ เราใช้นี้ขุด เฮ้ย เราว่าเกือบโดนหัวแล้ว อุ้ยทองเพียบ ในนี้ก็ไม่ค่อยมีซอมบี้ด้วย เทปเมื่อก่อนปุ๊บเฟลทั้งที แร่เหล็ก จุดดิโอ้โหดูแสงอีก เอ้ย ตอนนี้นะ หาขุดหาแร่ทั้งหมดเลยในที่นี้ขุดให้หมด แล้วก็เราจะหาเหมืองใหม่ โอ้ยมืดมืดตรงนี้แสงสว่างเปล่าสว่างอยู่นะ ทำไมมันมืดอ่ะ อันนี้เราต้องเอาถ่านเยอะมั่ง ตอนนี้เราขุด โอ้ยทำไมวันนี้มันโอ้โหวันนี้มันมืดเหมือนผีเหมือนเล่นเกมผีเลย โอ้โห โอ้ยรีบคือ ไม่มีอะไรหรอก ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ ข้างบนแหละอ้อเจอแร่เหล็ก redstone อย่าพึ่งนะ redstone ไม่ค่อยจำเป็นเนี่ยเท่าไหร่ตอนเนี้ย มันถ้ามัน lag นะ ขนาดตอนที่ นี่ลง mod ปืน ยัง lag เลย โอ้โหมืด มือชิบชิบตอนนี้ก็ยังฝนตกอยู่ครับ แล้วผมก็ปิดประตูห้อง แล้วนั่งเล่น ถ้าได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยครับ เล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  แล้วขุด เฮ้ย พระเจ้าโอ้พระเจ้า ตอนนี้เวลาตอน5 โมงก็ได้เสียงอะไรมากมาย โอ้เจอของเยอะเราต้องขุดให้หมด อย่าให้เหลือ เดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะผจญภัยนะ ผจญภัย เราจะไปทำประตูนรก หาเพชรให้ได้ก่อน เราจะไปฆ่า ลากอน เอ้ยใช่ป่ะเอ้ยลากอน ลากอนหรือว่าลากอนฟะ เฮ้ย รีบขุดแล้วรีบขุด ไปไหนโอ้โห ตัวอะไรอยู่ข้างล่าง รอต้อนรับพวกเราเลยขนาดนั้นเลย ดีนะพวกเราไม่วิ่งอาหารเลยไม่ค่อยหมด เราก็ ไม่เปิดเสียงเกม ขอเสียงเกมแค่ขุดที่ขุดดังพอละ เสียงเกมเป็นคำไม่ค่อยชอบฟังไง ตอนนี้ก็นั่งเปิดทีวีดูหนังข้างๆอยู่ โอ้โหไปทางนู้นก็มีน้องคลิป เฮ้ยโอ้อย่าเพิ่งตกสิ เฮ้ย อูอู อู ตกทำไมไม่รู้ ตกไปก็เจอน้องคิปเปอร์ น้องคิปเปอร์ดาราดังของเราก็คือบึ้มบ่อย เอ้ย ใช่เปล่าไหนเจอละเหล็ก เราต้องการเหล็กเท่านั้น เอ้ยการเหล็กการทุกอย่างเลยตอนนี้ และเหล็กตรงนู้น One two three โอ้ น้องคลิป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  โอ้ ไอตั้นเอ้ยทำอะไรเรา เฮ้ยน้องตั้นอีกตัวนึงอย่าเพิ่งเห็นนะ ขอรีเจนเลือดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันที่หลัง ตกมาจากที่สูงเลยแล้ว เดี๋ยวก็ตาย โอ้โหน้อง creeper อย่าเพิ่งมา ตอนนี้แล้วโอ้โหน้องเปอร์อยู่ข้างล่างข้างล่างมีอะไรไหม มีที่รองอยู่ เสียงอะไรอ่ะ ขอติดไฟทั่วก่อนครับ มาสิยิงดิยิงบอกให้ยิงบอกให้ยิงให้ตายบอกให้ยิงให้ตาย ติดไฟให้ครบก่อน เฮ้ย เฟลเหมือนเดิม ข้างหน้าข้างๆเราจะมีลาวานะ แหลกเพียบ ตรงนี้หนึ่งตรงนี้ต้องเว้นสองบล็อก ตรงนี้ก็เว้นสองบล็อก ข้างหน้าก็ตรงไป อีก15บล็อก 1 2 3 4 5 6เฮ้ย เฮ้ย พระเจ้า มืดมืดมืด โอ้ ถ้ารู้ตอนนี้นี่นะไม่เป็นไร ปิดแค่ นี้พอ ไฟไฟไฟหมดไฟหมด แล้วโอ้โห ต้องอุดเลยฮะ ขี้เกียจอุดชิบหาย ครับ ได้เวลาสมควรแล้วผม ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอจบคลิปนี้อย่าลืมกด skip อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดไลค์ให้ผมด้วยนะครับดูให้เยอะๆด้วยครับ บ๊ายบาย